สวัสดีครับพี่น้องลุงป้านาอาเคยไหมครับนอนหลับสบายแต่ตื่นมากลับพูดไม่ชัดขยับแขนขาไม่ได้ ในฐานะหมอสมองมากว่า สามสิบห้า ปี ผมพบว่าหลายคนเป็นอัมพฤกษ์ไม่ใช่เพราะบุหรี่แต่เพราะผลไม้ที่คิดว่าดีนี่แหละครับวันนี้หมอจะมาบอกว่า สี่ ผลไม้อันตรายสำหรับวัย หกสิบ บวกมีอะไรบ้างและกินอย่างไรให้ปลอดภัย ใครพร้อมดูแลตัวเอง พิมพ์เลขหนึ่งบอกหมอหน่อยนะครับรายการที่หนึ่งกล้วยและความกังวลเรื่องโพแทสเซียมเรามาเริ่มกันที่ผลไม้ชนิดแรกที่ดูเหมือนจะไม่มีพิษมีภัยเลยครับนั่นคือกล้วย ผมเชื่อว่าในตะกร้าผลไม้ของทุกบ้านต้องมีกล้วยน้ำว้าหรือกล้วยหอมวางอยู่แน่นอนเพราะเราถูกสอนกันมาตลอดว่า กล้วยเป็นผลไม้สารพัดประโยชน์ย่อยง่าย และช่วยเรื่องการขับถ่าย แต่สำหรับพี่น้องที่มีอายุล่วงเลยเข้าวัยหกสิบปีขึ้นไปความเชื่อเดิมๆนี้อาจต้องถูกทบทวนใหม่ครับเพราะกล้วยที่ดูอ่อนนุ่มนี้อาจกลายเป็นต้นเหตุของปัญหาสุขภาพที่รุนแรงได้โดยที่เราคาดไม่ถึง ในเชิงลึกนั้นเมื่อเราก้าวเข้าสู่วัยผู้สูงอายุระบบการทำงานภายในร่างกายของเราเนี่ยจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากครับโดยเฉพาะอวัยวะที่ทำหน้าที่เป็นเครื่องกรองของเสียอย่างไตของเรานี่เอง ตามธรรมชาติแล้ว เมื่ออายุมากขึ้นประสิทธิภาพในการกรองแร่ธาตุส่วนเกินจะลดลงครับ ยิ่งถ้าคุณเป็นคนที่มีโรคประจำตัวอย่างความดันโลหิตสูง หรือเบาหวานซึ่งต้องรับประทานยาเป็นประจำอยู่แล้วไตของคุณจะยิ่งต้องทำงานหนักมากขึ้นไปอีก เมื่อคุณทานกล้วยซึ่งอุดมไปด้วยแร่ธาตุโพแทสเซียมเข้าไปในปริมาณมากร่างกายที่เริ่มเสื่อมถอยจะไม่สามารถขับโพแทสเซียมส่วนเกินออกไปได้ทันเวลา ผลที่ตามมาคือโพแทสเซียมจะเริ่มสะสมอยู่ในกระแสเลือดมากขึ้นเรื่อยๆจนเกินระดับความปลอดภัยครับทำไมการสะสมของโพแทสเซียมถึงกลายเป็นเรื่องอันตรายระดับชีวิตได้นั่นเป็นเพราะว่าโพแทสเซียมมีหน้าที่ควบคุมจังหวะการเต้นของหัวใจครับ เมื่อมีแร่ธาตุชนิดนี้ในเลือดสูงเกินไป หัวใจของคุณจะเริ่มเต้นผิดจังหวะและที่น่ากลัวกว่านั้นคือ มันส่งผลให้หลอดเลือดเกิดการหดตัวอย่างรุนแรง เลือดจะมีความเหนียวข้นมากขึ้นจนไหลเวียนได้ลำบากเมื่อเลือดลมเดินไม่สะดวก ลิ่มเลือดเล็กๆก็จะก่อตัวขึ้นได้ง่ายในจุดที่เลือดไหลช้าลง หากลิ่มเลือดเหล่านี้หลุดเข้าไปอุดกั้นเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงสมองเพียงไม่กี่วินาที ผลลัพธ์ที่ตามมาคืออาการอัมพฤกษ์หรืออัมพาตที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นครับลองสังเกตอาการผิดปกติที่ร่างกายกำลังส่งสัญญาณ เตือนดูนะครับพี่น้องบางท่านอาจจะเริ่มรู้สึกใจสั่นหวิววิวเหมือนใจคอไม่ดีหรือบางครั้งรู้สึกอ่อนเพลียอย่างบอกไม่ถูก มีอาการปวดตามข้อหรือรู้สึกเหมือนสมองเบลอๆตื้อๆคิดอะไรไม่ค่อยออกหลายคนมักจะเหมาเข่งเอาเองว่าเป็นเพียงแค่อาการคนแก่หรือพักผ่อนไม่พอแต่จริงๆแล้วนี่อาจเป็นสัญญาณของภาวะโพแทสเซียมเกินจากการทานกล้วยมากเกินไปก็ได้ครับเรื่องนี้มีหลักฐานยืนยันจากงานวิจัยระดับสากลหลายแห่งที่ระบุว่าผู้สูงอายุที่มีระดับโพแทสเซียมในเลือดสูงเกินเกณฑ์ มีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคหลอดเลือดสมองและภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันมากกว่าคนปกติหลายเท่าตัวครับโดยเฉพาะในรายที่ไตทำงานได้ไม่เต็มร้อยการได้รับโพแทสเซียมจากอาหารเสริมหรือผลไม้ปริมาณมากๆในคราวเดียวเปรียบเสมือนการเติมเชื้อไฟให้เกิดวิกฤตสุขภาพในร่างกายของเราเองครับผมอยากขอให้ทุกท่านหยุดพฤติกรรมการทานกล้วยวันละหลายๆลูกทันทีครับ โดยเฉพาะกล้วยลูกใหญ่ๆที่มีโพแทสเซียมสูงเกินกว่า สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม ขอให้คุณลองตรวจสอบตัวเองดูว่าตอนนี้คุณกำลังกินกล้วยเป็นหลักทุกมื้ออยู่หรือไม่ถ้าใช่ให้เริ่มลดปริมาณลงตั้งแต่วันนี้ครับเพื่อรักษาชีวิตและสุขภาพหลอดเลือดของคุณให้ยืนยาวขึ้นแน่นอนครับว่ากล้วยยังมีข้อดีและเป็นแหล่งพลังงานที่ดีเยี่ยม แต่สำหรับวัยเกษียณเราต้องเปลี่ยนจากการทานแบบตามใจปากมาเป็นการทานแบบชาญฉลาดแทนครับ เราสามารถได้รับประโยชน์จากกล้วยได้โดยไม่เสี่ยง ถ้าเรารู้จักจำกัดปริมาณและเลือกเวลาที่เหมาะสมครับ การทานอาหารสดใหม่จากธรรมชาติเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเสมอแต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของความพอดี ที่ร่างกายในปัจจุบันของเราจะรับไหวครับลองมาฟังเรื่องราวของคุณสมชายวงประเสริฐกันดูครับ คุณสมชายเป็นช่างไม้ฝีมือดีจากเชียงใหม่ที่เกษียณมาได้ไม่กี่ปีแกเป็นคนรักสุขภาพมากครับ ทุกเช้าแกจะตื่นมาทานโจ๊กข้าวกล้องและต้องมีกล้วยน้ำว้าหั่นใส่ลงไป สอง ลูกเสมอแถมยังดื่มน้ำส้มตามอีกแก้วใหญ่เพราะแกเชื่อว่าวิตามินและโพแทสเซียมจะช่วยให้แกแข็งแรง คุณสมชายทำแบบนี้ติดต่อกันเป็นเวลานานโดยไม่รู้เลยว่าระดับโพแทสเซียมในเลือดของแกพุ่งสูงจนถึงขีดอันตราย จนกระทั่งเช้าวันหนึ่งที่อากาศเย็นสบายภรรยาของคุณสมชายพบว่าแกนอนล้มอยู่ในห้องน้ำร่างกายซีกซ้ายขยับไม่ได้และพูดจาไม่รู้ความเมื่อถึงโรงพยาบาลหมอตรวจพบลิ่มเลือดอุดตันในสมองขนาดเล็กแต่สร้างความเสียหายมหาศาลและสาเหตุหลักมาจากภาวะโพแทสเซียมสูงที่ไปรบกวนจังหวะการเต้นของหัวใจจนเกิดลิ่มเลือดนั่นเองครับเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอย เหมือนคุณสมชาย ผมมีทางออกที่ทำได้จริงมาฝากครับสำหรับพี่น้องอายุหกสิบปีขึ้นไป ที่ยังอยากทานกล้วยอยู่ ให้จำกัดปริมาณเหลือเพียงแค่ครึ่งลูกต่อวันเท่านั้นครับ และที่สำคัญที่สุดคือ ให้ทานในช่วงเช้าเสมอเพราะเป็นเวลาที่ร่างกายกำลังทำงานและมีการเคลื่อนไหวช่วยให้การไหลเวียนเลือดดีกว่าช่วงเย็นนอกจากนี้ควรทานกล้วยคู่กับแหล่งโปรตีนที่ดีเช่นโยเกิร์ตธรรมชาติหรือถั่วต่างๆเพื่อให้ร่างกายค่อยๆดูดซึมสารอาหารอย่างช้าๆลดภาระการทำงานของไต และขอย้ำเตือนดังๆเลยครับว่าห้ามทานกล้วยก่อนนอนเด็ดขาดเพราะในยามที่เราหลับการไหลเวียนของน้ำในร่างกายจะลดลง เลือดจะเหนียวขึ้นตามธรรมชาติหากมีโพแทสเซียมเข้าไปสมทบอีกจะกลายเป็นการสร้างความเสี่ยงในช่วงเวลาที่เราไม่รู้ตัวครับเชื่อหมอนะครับปรับเปลี่ยนสักนิดเพื่อชีวิตที่ปลอดภัยและมีความสุขในทุกวันครับรายการที่สององุ่นและปริมาณน้ำตาลมหาศาลในลูกเดียวองุ่นลูกเล็กๆสีสวยที่ดูเหมือนจะเป็นของว่างเพื่อสุขภาพแท้จริงแล้วสำหรับผู้ที่มีอายุเกินหกสิบปีขึ้นไปมันคือระเบิดน้ำตาลลูกย่อมๆนี่เองครับ หลายท่านชอบซื้อองุ่นไร้เมล็ดพันธุ์ทุหวานๆที่วางขายตามท้องตลาดมากินกันเพลินๆเพราะเคี้ยวง่ายรสชาติชื่นใจ แต่ความหวานฉ่ำนั้นกำลังสร้างภาระที่หนักอึ้งให้กับร่างกายของคุณโดยไม่รู้ตัว ปัญหาหลักคือองุ่นเป็นผลไม้ที่มีความเข้มข้นของน้ำตาลสูงมากเมื่อเทียบกับขนาดลูก แค่คุณหยิบกินเพียงไม่กี่ลูกระดับน้ำตาลในกระแสเลือดก็พร้อมจะพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วทันทีครับในมุมมองของหมอเมื่อเราอายุมากขึ้น ร่างกายของเราจะไม่สามารถจัดการกับน้ำตาลได้เก่ง เหมือนตอนหนุ่มสาวครับระบบการทำงานของอินซูลินจะเริ่มช้าลงและด้อยประสิทธิภาพลงตามวัย เมื่อน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นอย่างฉับพลัน หรือที่หมอเรียกว่าภาวะน้ำตาลสไปค์มันจะเข้าไปสร้างความระคายเคือง และทำให้เกิดการอักเสบที่ผนังหลอดเลือดแดงครับยิ่งเป็นหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงสมองซึ่งมีความบอบบางและเปราะบางอยู่แล้ว จากการใช้งานมานานหลายสิบปีการอักเสบซ้ำๆจะทำให้หลอดเลือดค่อยๆแข็งตัวและตีบแคบลงจนกลายเป็นสภาวะที่เอื้อต่อการเกิดลิ่มเลือดอุดตันในที่สุดครับทำไมน้ำตาลจากองุ่นถึงกลายเป็นสิ่งที่อันตรายสำหรับวัยเกษียณ นั่นเป็นเพราะกลไกการดูดซึมของร่างกายเปลี่ยนไปครับในวัยนี้ ร่างกายจะสะสมพลังงานส่วนเกินได้ง่ายขึ้นแต่เผาผลาญได้ช้าลง น้ำตาลกลูโคสและฟรุกโตสปริมาณมหาศาล จากองุ่นจะไหลเข้าสู่กระแสเลือดเหมือนคลื่นยักษ์ที่ซัดเข้าหาฝั่งหากผนังหลอดเลือดของคุณไม่แข็งแรงพอ มันจะเกิดรอยปริแตกเล็กๆที่มองไม่เห็น ร่างกายจะพยายามซ่อมแซมรอยแตกนั้นด้วยการสร้างลิ่มเลือดขึ้นมาซึ่งลิ่มเลือดนี่แหละครับคือตัวการสำคัญที่ขวางทางเดินเลือดที่จะไปเลี้ยงสมองของคุณพี่น้องลองสังเกตตัวเองดูนะครับว่าเคยมีอาการแบบนี้บ้างไหมอยู่ดีๆตาเกิดพร่ามัวไปชั่วขณะ เหมือนมีหมอกมาบังหรือจู่ๆมือก็เกิดสั่นขึ้นมาโดยไม่มีสาเหตุ ที่น่าตกใจกว่านั้นคือบางครั้งคุณอาจจะนึกคำพูดง่ายๆไม่ออกกระทันหันเช่นจะเรียกชื่อลูกหลานแต่นึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ได้ชั่วคราวอาการเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องขี้หลงขี้ลืมตามปกติของคนแก่นะครับ แต่มันคือสัญญาณเตือนของภาวะขาดเลือดชั่วคราวหรือที่ทางการแพทย์เรียกว่า mini stroke ซึ่งบ่อยครั้งมีสาเหตุมาจากระดับน้ำตาลที่เหวี่ยงขึ้นลงอย่างรุนแรง จากการกินผลไม้หวานจัดในปริมาณมากเกินไปครับ มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ยืนยันชัดเจนครับว่าการปล่อยให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงบ่อยครั้ง จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดสมองตีบและแตกได้มากกว่าคนปกติถึงหลายเท่า งานวิจัยพบว่าน้ำตาลที่สูงเกินไปจะเข้าไปทำลายเซลล์เยื่อบุผนังหลอดเลือดโดยตรงทำให้หลอดเลือดสูญเสียความยืดหยุ่น ซึ่งเป็นปัจจัยหลักที่นำไปสู่ภาวะอัมพฤกษ์อัมพาตในผู้สูงอายุครับ หมออยากให้ทุกท่านลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมดูนะครับ ขอให้หยุดกินองุ่นเป็นชามๆหรือกินแทนข้าวเย็นทันทีครับ โดยเฉพาะการกินองุ่นตอนท้องว่างนั้นอันตรายมาก เพราะน้ำตาลจะถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้เร็วที่สุด โดยไม่มีอะไรมาขวางกั้น ขอให้คุณมีสติทุกครั้งที่หยิบองุ่นเข้าปาก อย่าปล่อยให้ความหวานเพียงชั่วครู่มาทำลายสุขภาพในระยะยาวของคุณครับ จริงอยู่ที่องุ่นมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีต่อร่างกาย แต่สำหรับวัย หกสิบ ปีขึ้นไป เราต้องเน้นความสมดุลเป็นหลักครับ อาหารที่เป็นธรรมชาติอย่างองุ่นจะให้ประโยชน์สูงสุดก็ต่อเมื่อเรากินในปริมาณที่ร่างกายยังจัดการได้ การเลือกกินผลไม้ที่มีกากใยสูงกว่าและหวานน้อยกว่า จะเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยและชาญฉลาดกว่ามากสำหรับหลอดเลือดสมองของคุณครับ หมอมีตัวอย่างจากคนไข้คนหนึ่งคือ คุณแม่สมหญิง วรณพร ท่านเป็นอดีตอาจารย์เกษียณอายุ แปดสิบ ปีครับ คุณแม่สมหญิงดูแลตัวเองดีมาก ไม่ดื่มน้ำอัดลม ไม่กินขนมหวานเลย แต่ท่านชอบทานองุ่นแดงเป็นชีวิตจิตใจ ท่านจะเตรียมองุ่นแช่เย็นชามใหญ่ๆ ไว้ทานเป็นของว่างตอนสายและตอนบ่ายทุกวัน จนวันหนึ่งขณะที่ท่านกำลังเขียนการ์ดอวยพรให้ลูกสี่ จู่ๆท่านก็รู้สึกตาพร่า มือสั่นจนปากกาหล่น และนึกคำว่าสุขสันต์ไม่ออก ทั้งที่เป็นคำง่ายๆ เมื่อลูกสาวพาส่งโรงพยาบาล ผลตรวจออกมาว่าท่านเกิดภาวะขาดเลือดชั่วคราวในสมองซีกซ้าย เนื่องจากระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงผิดปกติ จากการทานองุ่นปริมาณมากต่อเนื่องกันหลายปี โดยที่ท่านไม่เคยรู้ตัวเลยครับ ดังนั้นทางออกที่เหมาะสมและปลอดภัยที่สุดที่หมออยากแนะนำคือ ให้จำกัดปริมาณการทานองุ่นเพียงแค่หนึ่งกำมือเล็กๆต่อวันเท่านั้นครับ และมีเคล็ดลับสำคัญคือทุกครั้งที่ทานองุ่นให้ทานคู่กับแหล่งโปรตีนหรือไขมันดีเสมอครับ เช่น ทานพร้อมกับอัลมอนด์สัก สอง หรือ สาม เม็ด หรือชีสสักชิ้นเล็กๆ เพราะโปรตีนและไขมันจะทำหน้าที่เหมือนเขื่อนที่ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดไม่ให้พุ่งสูงเร็วเกินไปครับ การปรับเปลี่ยนเพียงเล็กน้อยแบบนี้จะช่วยให้คุณยังสามารถหาความสุขจากการทานผลไม้ได้ โดยที่ไม่ต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงกับโรคหลอดเลือดสมองครับ ใครชอบกินองุ่นบ้างครับ ลองพิมพ์บอกหมอหน่อยว่าชอบพันธุ์ไหน เดี๋ยวหมอจะบอกว่าปลอดภัยไหมครับ รายการที่ สาม ส้มและปฏิกิริยากับยาประจำตัวที่คุณทานอยู่ ส้มเป็นผลไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ของความสดชื่น และวิตามินซีมาหลายทศวรรษครับ พี่น้องหลายท่านคงคุ้นเคยกับการดื่มน้ำส้ม คั้นแก้วโตในตอนเช้า หรือการปอกส้มกินล้างปากหลังมื้ออาหาร เพราะเราเชื่อกันมาตลอดว่ามันดีต่อร่างกายและช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน แต่สำหรับผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไป โดยเฉพาะท่านที่ต้องกินยาบำรุงหัวใจ หรือยาลดความดันเป็นประจำ ส้มอาจจะไม่ได้เป็นมิตรเสมอไปครับ ในบางกรณี ส้มอาจกลายเป็นตัวจุดชนวนให้เกิดปฏิกิริยาที่อันตรายร้ายแรง จนนำไปสู่ภาวะลิ่มเลือดอุดตันและโรคหลอดเลือดสมองได้ ในแบบที่ไม่มีใครเคยเตือนคุณมาก่อนครับ ความลับที่ซ่อนอยู่ในส้มที่หมออยากให้ทุกท่านทราบคือ สารประกอบธรรมชาติที่เรียกว่าฟูราโนคูมารินครับ สารชนิดนี้มีคุณสมบัติพิเศษที่น่ากลัวคือ มันสามารถเข้าไปรบกวนการทำงานของเอนไซม์ในตับและลำไส้ ซึ่งมีหน้าที่สำคัญในการย่อยสลายยาหลายชนิดครับ เมื่อคุณกินส้มหรือดื่มน้ำส้มเข้าไป สารนี้จะเข้าไปปิดกั้นการทำงานของเอนไซม์ทำให้ยาที่ท่านกินเข้าไปไม่ถูกกำจัด ออกไปตามปกติ ผลที่ตามมาคือ ยาเหล่านั้นจะสะสมอยู่ในกระแสเลือดในปริมาณที่สูงเกินไป จนกลายเป็นพิษต่อร่างกายครับ โดยเฉพาะยากลุ่มลดไขมันในเส้นเลือด ยาปิดช่องแคลเซียม เพื่อคุมความดันและยาต้านการแข็งตัวของเลือด ซึ่งยาเหล่านี้มีความอ่อนไหวมากครับ สาเหตุที่เรื่องนี้กลายเป็นปัญหาใหญ่สำหรับวัยเกษียณ เป็นเพราะกระบวนการเผาผลาญในร่างกายของเราไม่ได้ว่องไวเหมือนสมัยวัยรุ่นแล้วครับ เมื่ออายุมากขึ้น ตับและไตทำงานช้าลงตามธรรมชาติ การขับของเสียหรือสารตกค้างออกจากร่างกาย ทำได้ยากขึ้น หากมีสารจากส้มเข้ามาขัดขวางกระบวนการย่อยยาอีก ยาจะคั่งค้างอยู่ในกระแสเลือดนานกว่าปกติหลายเท่าตัวครับ ร่างกายที่ร่วงโรยไม่สามารถทนต่อปริมาณยาที่สูงเกินขนาดได้ หลอดเลือดจะเริ่มหดตัวอย่างไม่คาดคิด เลือดจะเริ่มไม่คงที่ และนั่นคือช่วงเวลาที่ลิ่มเลือดจะเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างเงียบเชียบ โดยไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้าเลยครับ พี่น้องลองสังเกตอาการดูนะครับ หากช่วงนี้ท่านรู้สึกเวียนศีรษะบ่อยๆ มีอาการมึนงง สับสน หรือรู้สึกเหมือนทรงตัวไม่ค่อยอยู่ หลังจากกินยาไปพร้อมกับน้ำส้ม อย่าเพิ่งคิดว่าเป็นเพียงอาการหน้ามืดธรรมดานะครับ นั่นอาจเป็นสัญญาณของภาวะยาเกินขนาดจากการที่ร่างกายขับยาออกไม่ได้ครับ อาการเหล่านี้คือเสียงเตือนจากหลอดเลือดสมอง ว่ากำลังถูกโจมตีด้วยสารตกค้าง ซึ่งหากปล่อยทิ้งไว้ ความเสี่ยงที่จะเกิดการตีบตันของหลอดเลือดจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลครับ มีหลักฐานทางการแพทย์ยืนยันชัดเจนครับว่าการดื่มน้ำส้มพร้อมกับยาประจำตัวบางชนิด สามารถทำให้ระดับยาในเลือดสูงขึ้นได้ถึง สอง หรือ สาม เท่าของปริมาณที่หมอสั่งครับ ปริมาณที่สูงเกินไปนี้จะเข้าไปทำลายระบบหลอดเลือดและหัวใจโดยตรง เพิ่มโอกาสการเกิดลิ่มเลือดที่อาจหลุดไปอุดตันในสมองได้ทุกเมื่อ งานวิจัยพบว่าลิ่มเลือดที่เกิดจากผลข้างเคียงของยาที่สะสมเกินขนาด มักจะมีความรุนแรงและทำลายเนื้อเยื่อสมองได้อย่างรวดเร็วครับหมออยากให้ทุกท่านมีสติและระมัดระวังให้มากครับขอให้หยุดการกินส้มหรือดื่มน้ำส้มพร้อมกับการทานยาประจำตัวทันทีครับ ท่านต้องแยกการทานผลไม้และยาออกจากกันอย่างชัดเจน หรือดีที่สุดคือตรวจสอบกับหมอเจ้าของไข้ว่ายาที่ท่านกินอยู่นั้นทำปฏิกิริยากับส้มหรือไม่ อย่าปล่อยให้ความไม่รู้มาทำให้ยาที่ควรจะช่วยรักษาชีวิตคุณ กลายเป็นสิ่งที่มาทำร้ายตัวคุณเองแทนครับในแง่ของโภชนาการส้มยังคงเป็นผลไม้ที่ดีครับ หากเราทานอย่างถูกวิธีและถูกเวลาส้มเป็นแหล่งวิตามินซีและกากใยที่ดีเยี่ยม แต่สำหรับวัย หกสิบ ปีขึ้นไป การทานส้มทั้งลูกจะปลอดภัยกว่าการดื่มน้ำส้มคั้นเพียงอย่างเดียวครับเพราะกากใยจะช่วยชะลอการดูดซึมสารต่างๆเข้าสู่ร่างกายได้บ้าง อย่างไรก็ตามส้มไม่ได้เป็นอาหารเสริมที่จำเป็นต้องกินทุกวันหากคุณมีความเสี่ยงเรื่องปฏิกิริยากับยาครับการเลือกผลไม้ที่มีความเสี่ยงต่ำกว่าจะเป็นทางเลือกที่ฉลาดกว่ามากสำหรับสุขภาพในระยะยาวครับหมอมีเรื่องราวของคุณประสิทธิ์มั่นคงมาแบ่งปันครับ คุณประสิทธิ์เป็นอดีตพนักงานขับรถเมล์วัยเจ็ดสิบเก้าปีครับท่านเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสและดูแลตัวเองดีมาตลอด ท่านกินยาลดไขมันและยาลดความดันตามที่หมอสั่งอย่างเคร่งครัดครับแต่ด้วยความเชื่อที่ว่าน้ำส้มคือแสงแดดในแก้วน้ำที่จะช่วยให้กระปรี้กระเปร่าท่านจึงเริ่มวันใหม่ด้วยน้ำส้มคั้นแก้วโต พร้อมกับการทานยาในทุกๆเช้าครับคุณประสิทธิ์ไม่รู้เลยว่าสารฟูราโนคูมารินในส้มกำลังปิดกั้นไม่ให้ตับย่อยยาความดันและยาลดไขมัน ได้อย่างถูกต้องยาจึงสะสมอยู่ในเลือดจนสูงผิดปกติหลังจากมีอาการเวียนหัวเพียงไม่กี่วันเช้าวันหนึ่งคุณประสิทธิ์ก็ล้มลงในห้องน้ำด้วยอาการพูดไม่ชัดและสับสน เมื่อส่งถึงห้องฉุกเฉินภาพสแกนยืนยันว่ามีภาวะหลอดเลือดสมองตีบและผลเลือดแสดงระดับยาที่สูงเกินขนาดจนน่าตกใจ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะท่านกินยาผิดแต่เป็นเพราะน้ำส้มแก้วนั้นที่ไปขัดขวางการทำงานของร่างกายครับดังนั้นทางออกที่ปลอดภัยที่สุดคือ หากคุณอายุเกินหกสิบปีและต้องกินยาหัวใจหรือความดันให้ระมัดระวังเรื่องการทานส้มเป็นพิเศษครับถ้าท่านชอบรสเปรี้ยวอมหวานของส้มจริงๆหมอแนะนำให้เลือกส้มเขียวหวานแทนส้มใส่น้ำผึ้งหรือน้ำส้มคั้นเข้มข้นครับ และที่สำคัญที่สุดคือให้ทานในปริมาณที่น้อยมากเช่นเพียงแค่ หนึ่ง หรือสองกลีบก็พอครับและต้องทานให้ห่างจากเวลาทานยาอย่างน้อย สี่ถึงหก ชั่วโมงเพื่อความปลอดภัยครับ การปรับเปลี่ยนเพียงเล็กน้อยในตะกร้าผลไม้ของคุณ อาจเป็นสิ่งที่ช่วยรักษาชีวิตและสุขภาพสมองของคุณให้แข็งแรงไปอีกนานครับรายการที่ สี่ มะม่วง และภาวะน้ำตาลสูงที่รบกวนการทำงานของยาเราเดินทางมาถึงผลไม้ชนิดที่สี่ซึ่งเป็นราชาแห่งผลไม้เมืองร้อนที่คนไทยเราโปรดปรานมากที่สุด นั่นคือมะม่วงครับ มะม่วงสุกสีเหลืองทอง กลิ่นหอมหวาน รสสัมผัสหนุ่มละมุน ทำให้หลายท่านเลือกทานเป็นของว่าง หรือนำไปทำเป็นเมนูต่างๆมากมาย แต่สำหรับพี่น้องลุงป้าน้าอาที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไป โดยเฉพาะท่านที่มีปัญหาเรื่องโรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง หรือต้องทานยาหลายชนิดพร้อมกัน หมออยากจะเตือนด้วยความหวังดีครับว่ามะม่วงอาจกลายเป็นตัวการที่เข้าไปขัดขวางการรักษา และเพิ่มความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดสมองได้อย่างเงียบเชียบที่สุดครับ ในมุมมองของหมอ มะม่วงเป็นผลไม้ที่มีปริมาณน้ำตาลสูงติด อันดับต้นๆเลยครับ มะม่วงสุกเพียงหนึ่งถ้วย อาจมีน้ำตาลธรรมชาติสูงถึง สี่สิบห้ากรัม ซึ่งถ้าเทียบให้เห็นภาพชัดๆ คือมันมีน้ำตาลมากกว่าโดนัทโทสธรรมดาเสียอีกครับ นอกจากนี้น้ำตาลจากมะม่วงยังเป็นน้ำตาลที่ร่างกายดูดซึมได้ไวมาก เมื่อทานเข้าไปจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นอย่างกระทันหัน ส่งผลให้ตับอ่อนต้องทำงานหนักเพื่อผลิตอินซูลิน และตามมาด้วยภาวะน้ำตาลตกในภายหลังครับ สำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะดื้อต่ออินซูลินหรือเป็นเบาหวานอยู่แล้ว การที่น้ำตาลแกว่งขึ้นลงเหมือนรถไฟเหาะแบบนี้ จะทำให้หลอดเลือดทำงานหนักเกินไป โดยเฉพาะหลอดเลือดเล็กๆ ที่ไปเลี้ยงสมองครับ เมื่อน้ำตาลในเลือดพุ่งสูง ร่างกายจะตอบสนองด้วยการอักเสบ ทำให้หลอดเลือดหดตัว การไหลเวียนของเลือดช้าลง และผนังหลอดเลือดอาจเกิดรอยแตกได้ง่าย ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างลิ่มเลือดอุดตันครับทำไมมะม่วงถึงมีความเป็นพิษต่อผู้สูงอายุได้มากกว่าวัยอื่น นั่นเป็นเพราะสารประกอบธรรมชาติที่ชื่อว่าแมงจิเฟรินครับ สารชนิดนี้แม้จะมีประโยชน์ในด้านการต้านอนุมูลอิสระ แต่มีคุณสมบัติที่น่ากังวลคือ มันสามารถเข้าไปชะลอการทำงานของระบบเอนไซม์ในตับที่ชื่อว่าไซโตโครม พี สี่ร้อยห้าสิบ ครับ ระบบเอนไซม์นี้มีหน้าที่สำคัญมากในการเผาผลาญยาหลายชนิดที่เราทานเข้าไป เมื่อระบบนี้ทำงานช้าลง ยาที่คุณทานเพื่อรักษาโรคจะเริ่มสะสมในร่างกาย จนเกินขนาดครับ ร่างกายที่ร่วงโรย ไม่สามารถจัดการกับยาที่ตกค้างได้ดีพอ ทำให้เกิดผลข้างเคียงที่รุนแรง หรือเกิดปฏิกิริยาระหว่างยาที่คาดไม่ถึงครับ โดยเฉพาะยาความดันกลุ่มแอมโลดิปีน หรือยาลดไขมันทั่วไป ยาเหล่านี้อาจจะออกฤทธิ์แรงเกินไปจนทำให้ความดันของคุณลดต่ำลงมากเกินไป หรือหัวใจเต้นผิดจังหวะอย่างกระทันหันครับ พี่น้องลองสำรวจตัวเองดูนะครับว่ามีอาการเหล่านี้บ้างไหม เช่น รู้สึกเวียนศีรษะอย่างรุนแรงในตอนเช้า มีอาการมึนงงสับสน หรือสังเกตเห็นว่าใบหน้าซีกใดซีกหนึ่งดูเบี้ยวไปเล็กน้อย หรือแขนขาเริ่มไม่มีแรง อาการเหล่านี้อาจจะไม่ได้เกิดจากโรคประจำตัวของคุณโดยตรงครับ แต่มันอาจจะเกิดจากการที่ร่างกายของคุณได้รับยาเกินขนาด เพราะสารในมะม่วงไปขวางการย่อยสลายยาครับ สัญญาณเตือนเหล่านี้คือเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากสมองของคุณว่าหลอดเลือดกำลังเผชิญกับสภาวะที่ไม่ปกติ ซึ่งหากปล่อยไว้ลิ่มเลือดที่เกาะตัวขึ้นอาจจะทำลายชีวิตของคุณได้ในพริบตาครับมีงานวิจัยทางการแพทย์ระบุชัดเจนครับว่าภาวะน้ำตาลในเลือดที่พุ่งสูงบ่อยครั้งจากการทานผลไม้หวานจัดจะเพิ่มอัตราการอักเสบในระบบหลอดเลือดทั่วร่างกายครับ การอักเสบเรื้อรังนี้จะทำให้ผนังหลอดเลือดแดงสูญเสียความยืดหยุ่นและเปราะบางมากยิ่งขึ้น เมื่อผนังหลอดเลือดเสียหายลิ่มเลือดจะก่อตัวขึ้นเพื่อพยายามซ่อมแซมตามกลไกธรรมชาติแต่ในผู้สูงอายุที่มีหลอดเลือดตีบแคบอยู่แล้วเนี่ยลิ่มเลือดนี้จะกลายเป็นตัวอุดตันทางเดินเลือดที่จะไปเลี้ยงสมองทันทีครับ งานวิจัยยังพบอีกว่าสารแมงจิเฟรินในปริมาณเข้มข้น มีผลโดยตรงต่อการเปลี่ยนแปลงระดับยาในกระแสเลือดซึ่งเป็นอันตรายอย่างยิ่งสำหรับผู้ป่วยที่ต้องควบคุมระดับความดันและจังหวะหัวใจให้คงที่ครับหมอขอความกรุณาให้ทุกท่านหยุดพฤติกรรมการทานมะม่วงในปริมาณมากๆทุกวันทันทีครับ โดยเฉพาะมะม่วงที่นำไปแปรรูปแล้ว ขอให้คุณใส่ใจกับปริมาณที่กินเข้าไปให้มากขึ้น อย่ามองว่ามะม่วงเป็นเพียงแค่ผลไม้ปลอดภัย ที่ทานเท่าไหร่ก็ได้ครับ คุณต้องตระหนักเสมอว่ามะม่วงมีฤทธิ์ทางยาที่อาจจะไปหักล้างหรือเสริมฤทธิ์ยาประจำตัวของคุณจนเกิดอันตรายได้การหยุดทานในปริมาณที่มากเกินไปคือการปกป้องสมองของคุณจากการถูกทำลายครับในแง่ของสารอาหารมะม่วงยังคงเป็นแหล่งวิตามิน เอ และ ซี ที่ดีครับ แต่หมออยากให้ทุกท่านมองว่ามะม่วงคือของหวานที่ต้องทานอย่างระมัดระวัง ไม่ใช่ผลไม้หลักที่ต้องทานทุกวันครับการได้รับวิตามินจากผลไม้ที่มีน้ำตาลต่ำกว่าจะเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยกว่ามากสำหรับวัยเกษียณครับมะม่วงอาจจะให้ความสุขในรสชาติแต่สุขภาพหลอดเลือดที่แข็งแรงจะให้ความสุขในการใช้ชีวิตที่ยืนยาวกว่าครับขอให้ลองดูเรื่องราวของคุณป้า วรณา ทองดีเป็นอุทานนะครับคุณป้าอายุแปดสิบสามปีท่านเป็นคนแข็งแรงและชอบออกกำลังกายด้วยการเดินทุกวันครับ คุณป้าพยายามเลิกทานขนมปังและบิสกิตเพราะกลัวเรื่องไขมัน จึงหันมาทานมะม่วงอบแห้งเป็นของว่างแทนในทุกๆวันครับโดยที่คุณป้าไม่รู้เลยว่ามะม่วงอบแห้งเหล่านั้นมีน้ำตาลเข้มข้นและมีสารที่ส่งผลต่อยาความดันและยาหัวใจที่ท่านทานอยู่ หลังจากทานติดต่อกันได้ไม่กี่สัปดาห์คุณป้าเริ่มมีอาการเวียนศีรษะตอนเช้าและวันหนึ่งขณะกำลังลุกจากเตียงคุณป้าก็ล้มลงครับสามีมาพบว่าท่านหน้าซีดสับสนและใบหน้าซีกซ้ายเริ่มเบี้ยวเล็กน้อยเมื่อถึงโรงพยาบาลหมอตรวจพบภาวะหลอดเลือดสมองตีบ และพบว่าระดับยาในเลือดสูงผิดปกติจนความดันลดต่ำเกินไปในช่วงกลางคืนทั้งหมดนี้เกิดจากการที่มะม่วงอบแห้งไปรบกวนการทำงานของตับจนไม่สามารถกำจัดยาออกไปได้ตามปกติครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้ายแรงแบบนี้ หมอแนะนำว่าหากคุณรักการทานมะม่วงจริงๆให้ทานได้เพียงแค่สองหรือสามชิ้นเล็กๆนานๆครั้งเท่านั้นครับและต้องเป็นมะม่วงสดเท่านั้นนะครับ ขอให้หลีกเลี่ยงมะม่วงอบแห้งน้ำมะม่วงสกัดหรือมะม่วงกวนทุกชนิด เพราะสิ่งเหล่านี้คือน้ำตาลเข้มข้นที่จะเข้าไปทำลายระบบหลอดเลือดของคุณครับ และที่สำคัญที่สุดคือก่อนจะทานมะม่วงเป็นกิจนิสัย ขอให้ปรึกษาหมอเจ้าของไข้ก่อนเสมอครับว่า ยาที่ท่านทานอยู่มีผลกระทบกับมะม่วงหรือไม่ การใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในการกินแบบนี้ จะช่วยคุณมีชีวิตที่ยืนยาว และไม่ต้องเป็นภาระของลูกหลานครับ ผลไม้ไม่ใช่ศัตรูครับ แต่เมื่ออายุมากขึ้น เราต้องกินอย่างชาญฉลาดและพอดี ถ้าคุณมีอาการเวียนหัวหรือตื่นมาสับสน อย่ามองข้ามนะครับ นั่นคือสัญญาณเตือนจากร่างกาย ถ้าชอบเคล็ดลับดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ส่งต่อให้เพื่อนวัยเกษียณ และกดติดตามช่องหมอทิติวัฒน์ไว้ เพื่อสุขภาพที่ดี และชีวิตที่อิสระของพวกเราทุกคน ดูแลตัวเองให้ดีนะครับ